สวัสดีครับเพื่อนๆชาว ยูทูบ ทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่ช่องพรสว่างแดนดิน สวัสดีครับเพื่อนเก่าเพื่อนใหม่สวัสดีสบายดีสวัสดีสบายดีนะครับพี่น้อง วันนี้พรสว่างแดนดินจะพาไปชมสถานีรถไฟฟ้า สถานียกระดับสถานีแรก รถไฟฟ้าสายสีส้มฮะ ที่สถานีสัมมากร ครับว่าเขาสร้างกันไปถึงไหนแล้วไปครับไปชมกัน สถานีรถไฟฟ้าสายสีส้มช่วง ศูนย์วัฒนธรรมมีนบุรีสถานียกระดับสถานีแรกอยู่ที่สถานีสัมมากร ไปชมความคืบหน้าการก่อสร้างกันครับไปกันครับ ดูฮะท่านผู้ชม ที่จอดรถจอดจอด จุดนี้จะมีทางขึ้นทางลงที่ห้างเดอะคลาซิโอทาวน์ครับปัจจุบันสาม ท่านผู้ชม ทางขึ้นกำลังสร้างกันอยู่ นะครับ ใต้ดิน สิ้นสุดที่สถานีตรงนี้ครับ ต่อไปก็จะเป็นยกระดับ ก็จะเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเลยนะท่านผู้ชม การก่อสร้างยังไม่แล้วเสร็จครับขี่รถด้วยความระมัดระวังนะครับ ช่วงนี้รถจะไม่เยอะก็ ถ่ายได้อยู่ท่านผู้ชม ปรุงถนนใหม่ ด้านล่างนะครับจะเป็นทางวิ่งรถไฟฟ้านะครับท่านผู้ชม ด้านล่าง นี่นะครับ ทางขึ้นสู่ ยกระดับ ที่สถานีสัมมากรจะอยู่ตรงนี้ครับท่านผู้ชม จะอยู่ตรงนี้ ไปเลยลูกแป้ นี่นะครับท่านผู้ชม ทางขึ้นจะอยู่ตรงนี้ครับ รถไฟฟ้าสายสีส้ม จะเป็นอุโมงค์ ตรงนี้เป็นถนนให้วิ่ง ต่อไปย่านนี้ก็คงจะ สะดวกสบายขึ้นนะครับ แต่ว่าก็ค่าโดยสารก็จะเพิ่ม ทางขึ้น รถไฟฟ้า ยางมะตอยยางมะตอย <laughs> เห็นไหมท่านผู้ชม โอ้ โผล่จากอุโมงค์ขึ้นมา ก็ เจอนี่นะครับ เห็นไหมท่านผู้ชม เขาขึ้นจากโน่น ขึ้นมาเขาก็เนี่ยวิ่งปรืดนู่นครับยกระดับ ยกระดับขึ้นสู่ สถานีแรกครับฝั่งขาออกครับ ใต้ดินสิ้นสุดเท่านี้ครับต่อไปจะเป็นยกระดับ ระดับ สถานีสัมมากรเห็นไหมท่านผู้ชม ด้านหน้า ไปดูฝั่งขาเข้าออกครับ ว่าจะเป็นยังไงสร้างไปถึงไหนแล้ว สถานีสัมมากร จะพาท่านผู้ชม ชมการก่อสร้าง เนี่ยครับท่านผู้ชม เห็นไหม สร้างได้เยอะแล้วท่านผู้ชมสวยนะครับ บันดงบันไดขึ้นแล้วท่านผู้ชม สถานีสัมมากรเห็นไหม นี่อุปกรณ์ทางขึ้นทางลงครับกำลังจะ ยก อันนี้เป็นฝั่งขาออกนะท่านผู้ชม ดูว่าคานเคิน หลังคงหลังคาก็ขึ้นไปหมดแล้วครับ อันนี้ฝั่งขาออกครับสถานีสัมมากร บันดงบันไดก็เตรียมพร้อมครับช่วงนี้เขาจะทำงานกลางคืนนะฮะ ทำงานกลางคืน สวยนะท่านผู้ชม การก่อสร้างสถานีสัมมากร คืบหน้ามาเยอะแล้วท่านผู้ชม เริ่มก่อสร้างเริ่ม วางเข็มระบบรื้อถอนเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบ นะท่านผู้ชม ปีนี้ก็หกสิบสี่แล้ว การก่อสร้าง ความคืบหน้า โครงการรถไฟฟ้าสายสีส้ม ได้เยอะแล้วนะครับ ถ้าเสร็จนี่ก็ ย่านนี้คงสบายครับท่านผู้ชม ไปตามกันต่อครับท่านผู้ชม ตอนนี้ก็จะเป็นโรงพยาบาลเกษมราษฎร์นะท่านผู้ชมสะดวก มาโรงพยาบาลก็ สบาย นี่แหละครับท่านผู้ชม สถานีสัมมากรเห็นไหม สถานีสัมมากรด้านหน้าผมนี่จะเป็นฝั่งขาเข้านะครับ จากมีนบุรีครับ สถานีสัมมากรอยู่ตรงนี้ฮะ อันนี้ฝั่งขาเข้า อัปเดตล่าสุดครับการก่อสร้าง ขึ้นโครงหลังคาเรียบร้อยแล้วครับท่านผู้ชม เดี๋ยวไปดูว่า ฝั่งขาเข้าสร้างไปถึงไหนแล้วเดี๋ยวก็ไปชมฝั่งขาออกครับ อันนี้ฝั่งขาเข้าท่านผู้ชม ความคืบหน้าสถานีสัมมากร รถเยอะท่านผู้ชม ตรงนี้จะอยู่ตรงสร้างสร้างค่อมคลองสะพานสูงนะฮะท่านผู้ชม ตรงนี้สะพานสูงสมัยก่อนสะพานตรงนี้สูงมากฮะ ไปท่านผู้ชมตามพรไป อันนี้ฝั่งขาเข้านะท่านผู้ชม ก็อาจจะ ประมาณนี้ท่านผู้ชมได้ แมคโครพี่แมคโครกำลังทำมันอยู่ ยังเริ่มมาอยู่ฮะท่านผู้ชม นี่ อันนี้คือฝั่งขาเข้าท่านผู้ชม เดี๋ยวตามผมไปดู สถานี ใต้ดินสถานีสุดท้ายหรือว่าสถานีแรก ไปดูกันครับ ตรงนี้จะเป็นทางลงนะครับ จาก มีนบุรีครับที่จะมุ่งหน้าไปสู่วัฒนธรรม อันนี้คือ ทางลงนะฮะ ทางลงเพื่อที่จะไป ลงใต้ดินนะนะท่านผู้ชม นี่คือทางลง ที่จะไปลงใต้ดิน ตรงนี้นะท่านผู้ชม ถนนก็ไม่ค่อยดีท่านผู้ชม คุกคุกคักคัก นี่นะครับ ทางลงนะครับมุดใต้ดินอยู่ตรงนี้นะท่านผู้ชม มุดใต้ดินมุดใต้ดิน ครับสาลีไปได้สองสองทาง กำลังก่อสร้างอยู่ครับ อันนี้กำลังจะปรับพื้นถนนใหม่ครับ นี่ครับท่านผู้ชมความคืบหน้า สถานีใต้ดินสถานีแรก การก่อสร้าง รถไฟฟ้าใต้ดิน สายสีส้มครับ ตรงนี้จะเป็นสถานีรุ่งกิจนะท่านผู้ชม การก่อสร้าง เยอะนะท่านผู้ชม สวย สวยงาม ขอบคุณนะครับทุกการติดตามนี่อัมพรสว่างแดนดินพาท่านผู้ชมชม สถานี ใต้ดินสถานีสุดท้ายหรือว่าสถานีแรกและก็ยกระดับครับที่สถานีสัมมากรครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ เจอกันคลิปหน้าเด้อ บ๊ายบายสวัสดีครับ